ในช่วงเวลาที่โลกกำลังเข้าสู่การแข่งขันทางทหารระดับสูง เทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากลายเป็นตัวชี้วัดอำนาจและอิทธิพลระหว่างประเทศ และเมื่อพูดถึงเครื่องบินรบที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์วงการการบินรบไปอย่างสิ้นเชิง ไม่มีใครไม่พูดถึง F สามสิบห้า A Lightning ไอ ไอ เครื่องบินขับไล่ล่องหนอเนกประสงค์รุ่นที่ ห้า จากสหรัฐอเมริกาที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงที่สุดในภูมิภาคอาเซียนในเวลานี้ การปรากฏตัวของ F สามสิบห้า A ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ใช่แค่การเพิ่มกำลังรบธรรมดา แต่มันเป็นสัญญาณสั่นสะเทือน ที่ทำให้หลายประเทศรวมถึงประเทศไทยต้องหันกลับมามองและประเมินศักยภาพทางทหารของตนเองอีกครั้ง และคำถามที่ตามมาก็คือประเทศไหนในอาเซียนจะเป็นรายถัดไปที่สามารถเข้าถึงขุมพลังล่องหนนี้ได้ หรือแม้แต่ไทยเองมีโอกาสหรือไม่ F สามสิบห้า A ถือเป็นสุดยอดเทคโนโลยีการบินของโลก ด้วยความสามารถที่เหนือชั้นทางด้านการล่องหนการโจมตีความเร็วระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะและการเชื่อมต่อกับหน่วยรบอื่นๆได้แบบเรียลไทม์ทำให้ F สามสิบห้า A ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดาแต่เปรียบเสมือนศูนย์บัญชาการบินลอยฟ้าที่ควบคุมสนามรบได้จากอากาศ ด้วยการออกแบบที่ใช้เทคโนโลยีลดการตรวจจับจากเรดาร์ หรือ Stealth F สามสิบห้า A สามารถทะลวงเข้าไปในเขตป้องกันของศัตรูได้ โดยที่แทบไม่ถูกตรวจพบ นอกจากนี้ยังสามารถติดอาวุธทั้งภายในและภายนอกลำตัว ทำให้มันสามารถทำภารกิจได้หลากหลาย ทั้งการรบในอากาศการโจมตีภาคพื้นการสอดแนม และการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ครบจบในลำเดียว ในเวลานี้หลายประเทศในอาเซียนได้แสดงท่าทีสนใจอย่างชัดเจนในการจัดหาหรือศึกษา F สามสิบห้า โดยเฉพาะประเทศที่มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับสหรัฐอเมริกา และมีงบประมาณทางทหารเพียงพอเช่นสิงคโปร์ซึ่งเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่ประกาศจัดซื้อ F สามสิบห้า บี รุ่นขึ้นลงทางดิ่งและกำลังเริ่มเข้าสู่การใช้งานจริงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ความเคลื่อนไหวนี้ทำให้หลายฝ่ายจับตามองว่า สิงคโปร์อาจเป็นตัวจุดชนวนการแข่งขันอาวุธในภูมิภาค เพราะเมื่อประเทศหนึ่งมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่า ประเทศรอบข้างก็จำเป็นต้องเสริมเขี้ยวเล็บของตนเองให้ทันเช่นกัน ไม่เช่นนั้นจะตกอยู่ในภาวะเสียเปรียบเชิงยุทธศาสตร์ และนี่เองที่ทำให้ไทยต้องกลับมาทบทวนแผนการพัฒนากองทัพอากาศอีกครั้ง แม้ว่าไทยจะมีขุมกำลังอย่างแจ๊สสามสิบเก้ากริเพนที่ทันสมัยและเพียงพอสำหรับภารกิจในปัจจุบัน แต่ในอนาคตหากเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์ หรือแม้แต่ฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียก้าวหน้าไปถึงการใช้ F สามสิบห้า แล้วไทยจะยังสามารถรักษาสมดุลพลังอำนาจในอาเซียนได้หรือไม่ ในปีที่ผ่านมามีรายงานว่ากองทัพอากาศไทยได้แสดงความสนใจใน F สามสิบห้า เอ โดยส่งหนังสือแสดงเจตจำนงไปยังรัฐบาลสหรัฐอเมริกา เพื่อขอศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดซื้อ F สามสิบห้า เอ สำหรับใช้ในอนาคตแม้จะยังไม่มีการอนุมัติจากสหรัฐอเมริกา อย่างเป็นทางการแต่ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญมาก การขอจัดซื้อ F สามสิบห้า ไม่ใช่แค่เรื่องของเงินแต่ยังรวมถึงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นโยบายความมั่นคงและความเชื่อมั่นในระบบการควบคุมของประเทศผู้ซื้อ ซึ่งประเทศไทยเองก็ต้องแสดงให้เห็นถึงความพร้อมในทุกด้าน ทั้งในเชิงเทคนิคงบประมาณการบำรุงรักษาและระบบการฝึกนักบินที่มีมาตรฐานสูง อีกหนึ่งคำถามสำคัญคือถ้าไทยได้ F สามสิบห้า เอ จริงเราจะใช้งานมันอย่างไร เพราะ F สามสิบห้า ไม่ใช่เครื่องบินที่จะใช้บินแสดงเฉยๆ หรือบินลาดตระเวนธรรมดาแต่มันเป็นเครื่องบินที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในสงครามที่ซับซ้อนสูง ซึ่งการนำมาใช้งานจริงจะต้องมีการวางแผนยุทธศาสตร์ใหม่ การฝึกอบรมระดับสูงและการเปลี่ยนโครงสร้างบางอย่างของกองทัพให้สอดคล้องกับยุคสมัยใหม่มากขึ้น ในอีกมุมหนึ่งการที่ไทยหรือประเทศใดๆในอาเซียนเริ่มหันมาสนใจ F สามสิบห้า ยังเป็นสัญญาณว่าภูมิภาคนี้กำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การแข่งขันทางทหาร ซึ่งไม่ได้ใช้แค่กำลังอาวุธเท่านั้น แต่ยังต้องใช้ความฉลาดในการจัดวางกำลัง ทักษะทางเทคนิคและความสามารถในการบริหารจัดการข้อมูลมหาศาลที่เครื่องบินเหล่านี้ผลิตขึ้นในแต่ละภารกิจ เสียงวิจารณ์ก็มีไม่น้อยเกี่ยวกับการที่บางประเทศทุ่มงบมหาศาลเพื่อจัดหา F สามสิบห้า ท่ามกลางปัญหาเศรษฐกิจภายในแต่ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง พวกเขาชี้ว่าการมีอาวุธที่ล้ำหน้ากว่าไม่ใช่แค่เพื่อรบแต่คือการป้องปราม หรือ deterrence ซึ่งเป็นกลยุทธ์สำคัญในยุคที่ภัยคุกคามไม่ได้มาในรูปแบบสงครามเต็มรูปแบบเท่านั้น แต่ยังมาในรูปแบบไซเบอร์การก่อการร้าย หรือแม้แต่การกดดันทางการทูต และเมื่อพูดถึงมิติของอำนาจอ่อน หรือ Soft Power การที่ประเทศหนึ่งมีเทคโนโลยีล้ำหน้าก็สามารถสร้างความน่าเกรงขามในเวทีระหว่างประเทศ ทำให้เสียงของประเทศนั้นในเวทีโลกมีน้ำหนักมากขึ้น สำหรับไทยเองหากสามารถก้าวเข้าสู่ยุคแห่ง F สามสิบห้า เอ ได้จริงก็ถือเป็นการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพครั้งใหญ่ และอาจกลายเป็นประเทศที่สองในอาเซียนที่มีเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ ห้า ในครอบครอง ซึ่งจะช่วยส่งเสริมบทบาทของไทยในเวทีภูมิภาคอย่างมีนัยสำคัญ อย่างไรก็ตามการตัดสินใจจัดหา F สามสิบห้า เอ ไม่ควรเร่งรีบเพราะมันเกี่ยวข้องกับงบประมาณระยะยาว โครงสร้างพื้นฐานและการบริหารจัดการระดับชาติหากไม่มีความพร้อมจริงก็อาจกลายเป็นภาระมากกว่าประโยชน์ แต่ในเชิงยุทธศาสตร์การแสดงความสนใจใน F สามสิบห้า ของไทยก็ถือเป็นการส่งสัญญาณเชิงบวกถึงพันธมิตร และแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารที่เทียบเท่าระดับโลก เมื่อมองภาพรวมของอาเซียนในอีก สิบ ปีข้างหน้าเราอาจได้เห็นภูมิภาคนี้กลายเป็นสนามแข่งขันของเครื่องบินรบล้ำยุคมากขึ้นเรื่อยๆ โดยมี F สามสิบห้า เป็นศูนย์กลางขององค์การเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคดิจิทัลเต็มรูปแบบในด้านการป้องกันประเทศ สุดท้ายนี้ไม่ว่าไทยจะได้ F สามสิบห้า เอ หรือไม่สิ่งสำคัญคือการพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรทางทหาร การวางยุทธศาสตร์ที่ทันสมัยและการเป็นกลางอย่างสมดุลในเวทีภูมิรัฐศาสตร์ เพื่อให้ไทยยังคงเป็นผู้นำด้านความมั่นคงในภูมิภาคนี้ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ขอบคุณที่รับชมครับ หากคุณชื่นชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารทางทหารเทคโนโลยีและความเคลื่อนไหวในอาเซียนก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ